โอ้ย ช่วงนี้ชีวิตมันตกอับ ก็ต้องกลับมากวาดห้องเหมือนเดิม มันเกี่ยวอะไรกัน มันเกี่ยวอะไรกันวะเนี่ยกูบ้า โอ้โห มันเกี่ยวอะไรกันวะเนี่ย โอ้โห เมื่อกี้ห้องมันสกปรกไปนิดนึงนะครับผมนะ โอเคครับกราบสวัสดีผู้ชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูรถใหม่กันนะครับผมนะ คือทำตามคอมเมนต์เลยคลิปนี้นะครับผมนะ มาดูกันว่าจะเป็นรถอะไรครับไป อุ้ยแวบจอดำ <coughs> โอ้โห เทกันไปเปล่าเด้งกันไปเปล่า ดีมาก โอ้โหกูเพิ่งเข้าเกมได้โอ้โห ว้ายเข้านานซะเหลือเกินนะครับผม โอ้โหเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแล้วก็ดูนะแป๊บหนึ่งนะครับโอ้โห คือเวลาลงมอดใหม่เนี่ยคือมันจะมันเกมมันจะเด้งแบบ เด้งมหัศจรรย์เลยอ่ะทุกคนนะเด้งมากๆเลยอ่ะ เออ เคงเคก็มาครับผมเคงเคก็มาคือมัน คือมันจะเด้งมากๆอ่ะเด้งแบบ เด้งแบบ เด้งพัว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 เออนะครับผมนะ ซึ่ง แม่งมันลำบากผมก็เลยเอามอดออกแม่งเลย <laughs> มอดออกมันยังเด้งอยู่นะ <coughs> โอ้โหน่าจะเป็นกับ น่าจะเป็นกับมอดอะมันน่าจะเป็นกับเกมหรอก โอ้โหเพราะฉะนั้นเราเปิดตัวกันหน่อยเร็วไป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 เฮ้บเฮ้บเฮ้บ แคทเตอร์บิลล่า ไม่ใช่แคทดิอันนี้มันยี่ห้ออะไรวะเนี่ยผมผมไม่รู้นะทุกคนนะ โอ้โหอันนี้เป็นรถสไลด์นะทุกคนนะรถสไลด์นะครับวันนี้นะครับผมซึ่งผมก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเอาไปสไลด์รถอะไรดี กูลบมอดไอ้คันนี้ออกไงวะรถไอ้เอ่อรถหน้าต่างลังขุดอ่ะอ้าวหายไปแล้วไอ้บ้าเออ โอ้ จะไปรถ อ่านี่นี่สไลด์รถคันนี้แม่งเลยจอดอยู่ตรงนี้เออ นะครับผมก็คือ เอาตรงครับไม่รู้จะไปสไลด์รถอะไรดีครับเพราะว่าผมเอามอดออกไปแล้วนะครับผมนะ อุ้ยหนัว เออเดี๋ยวลองมาสไลด์รถกระบะคันนี้ดูไหมเออเดี๋ยวไปสไลด์รถไอ้นั่นเลยเทเลอร์เทเลอร์ เออสไลด์สไลด์เทเลอร์เลยสไลด์เทเลอร์กันเลย อ่าหรือมาสไลด์ไอ้นี่ดินี่นี่สไลด์ไอ้ไอ้บ้านนี่ดิ เออเป็นสไลด์เทเลอร์เลยนะครับผมนะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปสไลด์รถเทเลอร์กันนะครับผมวันนี้นะผมสำหรับวันนี้นะครับทุกคนนะครับผม ไปกันเลยผมว่าโอ้ยอันนี้ยังอยู่เฮ้ยว้าวอันนี้ยังอยู่อันนี้ยังอยู่ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะผม นี่ ว้าว สวยจัดสวยจัดโอ้โห ดูว่า สวยจริงสวยจริงเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เออสวยจริงนะผมนะ โอเคนะผมเดี๋ยวเราจะทำการไปอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะไป ไปดีกว่าเดี๋ยวเราจะทำการไปเอ่อทำการ ตัดเครื่องก่อน โอ้ฟังเสียงตัดเครื่องดิ เดี๋ยวเราทำการไปสไลด์เอารถเอ่อเทรลเลอร์กลับมานะทุกคนนะเพราะว่ามันพังนะผมมันพังนะผมมันพัง คือมันมีไอ้ไอ้นี่ข้างหลังด้วยนะเนี่ยคือผมไม่แน่ใจว่ามันเอาไว้ทำอะไรเหมือนกันนะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนนะ ไม่เสียงรถมันแปลกๆวะเนี่ย โอ้โหไปกันดีกว่าไปกันดีกว่ารถสไลด์รถสไลด์นี่ โอ้โหขับเคลื่อน เลี้ยวสี่ล้อเลยนะอ่า เฮ้ย ไปกันเลย นะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยอันนี้ทำตามคอมเมนต์เลยนะครับนี่ ตามคอมเมนต์เลยนะครับนี่เพราะว่ามีคอมเมนต์ขอมานะครับ ว่าอยากดูรถสไลด์โอ้โห วงเลี้ยวแคบจัดเลยอะรถคันนี้ แคบมากแคบมากแคบมาก แคบจัดแคบจริงเออ แคบมากเลยอะวงเลี้ยวแคบจัดเลยอะ ไปกันเลย ปืนปืน แล้วรถเราอยู่ไหนวะรถไอ้นั่นเราอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาผิดทางผมมาผิดทางชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วอะไรวะเนี่ย เออถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนลูกพี่ โอ้โห ไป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 อุ้ยทำไมโอ้โหรถมันยาวมากเลยเนาะ แล้วก็แบบล้อมันเขาเรียกว่าอะไรอะ ล้อมันแบบไอ้นี่มากเลยอะ เอ่อล้อมันมันเลี้ยวได้น้อยมากเลยอะเลี้ยวได้ วงเลี้ยวแม่งโคตรแคบเลยอะเอาตรงนะเวลาเลี้ยวต้องตีโค้งนิดนึงนะคน อ่าดูครับผมดูครับนี่นี่นะครับผม เวลาเลี้ยวต้องตีโค้งนะครับนี่ คือผมต้องมาดูโปรแกรมอัดอยู่เรื่อยๆนะคน <laughs> โทษทีแล้วกันนะผม เออผมกลัวมันไม่อัดเลยแม่งเกมเป็นอะไรก็ไม่รู้ผมคือผมแบบจนท้อจนจะเลิกอัดไปแล้วอ่ะ เออ คือมีความคิดแวบเข้ามาในหัวว่ากูเลิกทำฟาร์มสิบเก้าดีไหมแม่ง คือแบบเด้งจัดเลยอะแบบมันเข้าเกมไม่ได้เลยอะทุกคน ประมาณแบบ สี่สิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงได้ครับเมื่อกี้ครับที่ผมอ่าที่เกมมันเด้งไปเมื่อกี้นะที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้นะ เอ่อที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้ไปอ่ะนั่นแหละ ชิบหายแล้วกู ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วมันไปไม่ได้ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วมันไปไม่ได้เดี๋ยวเดินถอยก่อน อ่าสมสมมติว่าคันนี้มันมันเอ่อมันมัน สมมติว่าคันนี้มันมันทำงานไม่ได้แล้วกันนะทุกคนนะ อุ้ยรถมันสูงยิ่งไปเลยว่ะ ไม่ไม่ไม่จะขึ้นคันนี้จะขึ้นคันแดง เอ้าไอ้เชี่ยนี่กดตีนจะขึ้นคันแดงไปขึ้นคันดำเอ้า เออกดตีนเว้ย โอเคเดี๋ยวเราจะเดินไปข้างหน้านะผมมาดูว่าเราจะยกได้หรือเปล่านะทุกคน <laughs> ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ เออยังไม่รู้เลยว่ายกยังไงเนี่ย ฮะ เออถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อน นี่โอ้โหจะเปิดไฟหน่อยพี่ กด เอ่อชิปบีนะผม ชิปบี อ้าวชิปบีมันเกิดอะไรขึ้นวะกด X อ๋อกด X มันจะยก กดชิปบีมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไหนดูดิไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่เห็นมีอะไรเลยเอ้ยอะไรวะเนี่ยเอา กด X มีแต่กด X อ่ะหรือว่าเราลองกด X ก่อนให้มันยกก่อน ปึ๊บ นี่ครับผมเรามาส่งเราจะมาเอารถสไลด์นะครับผม ตามจริงมันต้องใช้รถขึ้นนะเนี่ยต้องใช้รถวิ่งขึ้นนะเนี่ย ปึ๊บเราต้องถอยถอยขึ้นดิเฮ้ยอย่าค้างดิ เชี่ยเอ้ยเกมค้างแล้วโอ้มาแล้วโอ้โหตกใจหมด ปึ๊บถอยใส่เลยไหม บืนเฮ้ยโอ้ดูล้อ ล้อมันขวางอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เออล้อมันขวางอยู่เนี่ย เดี๋ยววิ่งใส่เลยวิ่งใส่เลยกลัวอะไรเล่ากลัวอะไรเล่า เฮ้ยเวลาขึ้นรถทำไมมันค้างอย่างงี้วะเนี่ยทุกคน ฮะ เป็นไรวะเนี่ยเอา เราสลับเอาเหรอ ไม่ขึ้นรถมันค้างวะเนี่ย กดตรงไหนวะชิปบีดูดิชิปบีดูดิ ชิปบีไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย Control B เหรอ Control B ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะผม คือเราผมคิดว่าเราเราต้องขับรถขึ้นเองว่ะ รถสไลด์มารับแล้วครับ มันมันจะพอดีหรือเปล่าแค่นั้นแหละมันจะขึ้นได้หรือเปล่าผมว่ามันสั้นเกินนะเนี่ย <laughs> ว่าแล้วไงไม่เป็นไรครับผมสั้นก็ไม่เป็นไรนะทุกคนนะ เอามันจะเด้งอะไรมันจะค้างอะไรนักหนาวะเนี่ยโอ้โห เออเอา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 ก็ว่ากันไปเอา แล้วกด X ใช่ปะกด L ก่อนดิ กด L มันล็อกก่อน นิ่งเปี้ยอะไรกูว่าแล้วนิ่งเปี้ยเลย เฮ้อเฮ้อ เฮ้อ เฮ้อนิ่งเปี้ย นิ่งเปี้ย เฮ้อ นิ่งเปี้ย ไปด้วยดิไปด้วยดิ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้อเฮ้อ เฮ้อ นิ่งเปี้ยโอ้โห นี่ไงนี่ไงโอ้ยกูขับขึ้นแบบนี้เลยวะ <laughs> ขับขึ้นแบบนี้เลยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขับขึ้นแบบนี้เลยลูกพี่ เอาแบบนี้เหรอ เอ้ยเอาเรื่องจัดว่ะเฮ้ยเอาเรื่องจัดว่ะ ไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ดิ กดอะไรวะกด X เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ดิ อ๋อผมจะขึ้นคันแดงดิขึ้นคันแดงดิ โอ้โหแบบนี้เลยเหรอพี่เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ เอา จะขึ้นคันแดงไม่มามาขึ้นดูดิมันมาขึ้นแต่คันน้ำเงินเนี่ย แล้วผมจะขึ้นถ้าถ้าอยากจะขึ้นคันแดงขึ้นไงอ่ะ เอาอีกชิ้นนี้ก็ตีนยิบหายเลยอะไรวะเนี่ยอยากขึ้นคันแดง เอาเลื่อนหาแบบนี้เอาเอาเนี่ย ปึ๊บอ่ะ อ่ะ ก็ว่ากันไปเอาทุกคนนะ อ่ะโอเคขึ้นสำเร็จแล้ว อืมไปไปอย่างนี้แหละ ไปมันอย่างนี้แหละเออ นะผมนะได้ไงก็ไปอย่างนั้นแล้วเอา เดี๋ยวไปส่งที่อู่นะผมเดี๋ยวเราจะไปส่งที่อู่นะ ซึ่งอู่ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าอยู่ตรงไหนนะโอ้โห
มันจ้าซะเหลือเกิน
ใช่ครับผมจ้ามากเลย โอ้โห แล้วอู่มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อืม เฮ้ยเขาบอกว่าซ้ายมือมันมันเป็นร้านขายรถว่ะทุกคนเป็นร้านขายของว่ะ อู่มันอยู่ตรงไหนวะผมจำไม่ได้ว่ะทุกคน เอาเดี๋ยววิ่งไปมั่วๆก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้ใช่อู่ไปครับอ๋อนี่เป็นบิ๊กซีไม่ใช่เหรอ ใช่บิ๊กซีปะ นี่รถสไลด์รถสไลด์ สวยจ้าสวยจัดมาสวยจัดไหมล่ะสวยจัดไหมล่ะโอ้ย แม่ เลี้ยวไปไงวะเนี่ย ไปได้หรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ย โอ้โหดูวงเลี้ยวโคตรแคบเลยอ่ะ โอ้ยเบียดเบียดเบียดโอ้ย อุ้ย เฮ้ยผมว่าแล้วทำไมผมดึงหนวกหูจัง ผมว่าแล้วเออ ว่าทำไมกูหนวกหูจังวะ หนวกหูชิบหายเลยรถคันนี้มันไปดับเครื่องนะผมนะโอ้ นี่ไงมาที่บ้านของเรานี่ไง อ๋อเลี้ยวซอยนี้เข้าบ้านเราโอเคเข้าบ้านเราเข้าบ้านเรา เข้าบ้านเรากันเถอะโอ้โหดูวงเลี้ยวโคตรแคบเลย แคบจัดเลยอ่ะรถคันนี้ แคบจริงครับผมแคบจริงนะ เฮ้ย ไปกันเลยมาถึงแล้วจ้ามาถึงแล้วครับ ย้ายมาที่อู่นะครับผมนะนี่ มาแล้วมาแล้วลงตรงนี้เลยลงตรงนี้เลยละกัน กด X เลย นี่ดำไปเลยดำไปเลยดำไปเลย ดำไปเลยนี่ไงดำไปเลยฮ่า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  โอ้ย หลังจากนั้นก็วิ่งออกเอ้านี่ไงทำไมมันอ่ะทำไมอย่างนี้มันลากมาได้ อ๋ออ๋อเพียงแค่มันไม่ขึ้นตามเท่านั้นโอเคไม่ขึ้นตาม หรือว่าโอ้หรือเราต้องเกาะสลิงด้วยเหรอ มันมีสลิงให้ด้วยเนี่ย มันมีสลิงให้ด้วยเนี่ย กดกดกดอะไรวะ โอ้สลิงก็ทำอะไรไม่ได้หรอก สลิงสลิงมันทำอะไรไม่ได้จริงๆครับทุกคนครับ โอ้ ตายแล้วสลิงมันทำอะไรไม่ได้เลยอะ โอ้โห แป๊บ เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิอย่าพึ่งอันนี้ดิ อย่าพึ่งอย่าพึ่งดิ ต้องขับรถรถลงก่อน เออต้องขับรถลงก่อนดิใจเย็นดิเออ เป็นรถสไลด์นะครับผมนี่ รถสไลด์นะครับผม <laughs> สไลด์มันกดตีนที่หายเลยบ้า ทำอะไรได้บ้างวะรถสไลด์เนี่ย โอ้โห ก็ใครอยากให้เอารถสไลด์นะครับผมไปทำอะไรที่ไหนนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับอันนี้ผมก็ทำตามคอมเมนต์นะเพราะว่ามีคอมเมนต์ ขอมานะว่าอยากอยากเห็นรถสไลด์นะทุกคนนะก็ผมก็จัดให้แล้วนะทุกคนนะ เดี๋ยวยังมีอีกหลายคันเลยรถสไลด์อ่ะเดี๋ยวเอามาให้ดู ไอ้ข้างหลังนี่มันมันกดยังไงก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวดูก่อนดิมันมันมีเมาส์ให้คลิกด้วย ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บอ่านิ่งเปี้ยนิ่งเปี้ย นิ่งเปี้ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่าดี ดีมากนะครับผมดีมากโอเคครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผม โอ้โหใช้เวลาอัดนานมากคือเกมมันเข้าไม่ได้ครับเด้งเด้งแบบเด้งรัวๆเลยอะเด้งจัดๆเลยอะ เด้งแบบเด้งจัดๆเลยอะเออที่เห็นตอนต้นคลิปก็ไม่มีอะไรครับผมทำความสะอาดเฉยๆนะทุกคนนะ <laughs> เจอกันใหม่ครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ